โปรแกรมจิต เรียกเงิน ดึงดูดเงินก่อนนอน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุดที่มีเงินเข้ามาทุกวัน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่ได้รับโอกาสที่สร้างรายได้ให้กับฉันมากมาย ฉันดึงดูดเงิน เงินทุกบาทที่ทำให้ชีวิตของฉันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เงินมีความสุขเมื่ออยู่กับฉัน เพราะฉันเห็นคุณค่าของเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณเงินที่เข้าบัญชีของฉันตลอดเวลา ฉันโชคดีที่มีโอกาสได้รับเงินจากหลายช่องทาง ทุกช่องทางของฉันนำมาซึ่งเงินจำนวนมากมาย ทุกสกุล ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ดูแลพ่อแม่ของฉัน ลูกของฉัน ครอบครัวของฉัน และคนที่ฉันรัก ตลอดจนผู้คนมากมาย เงินเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันดึงดูดเงินมามากมาย เงินดึงดูดฉันตลอดเวลา ฉันรักเงินของฉันที่ทำให้ฉันมีความสุข ฉันรักเงิน ฉันยิ่งโฟกัสเงินมากเท่าไหร่ เงินก็ยิ่งปรากฏในบัญชีของฉันมากขึ้น มากขึ้น ฉันขอบคุณเงินทุกครั้ง เงินก็เพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันมีความสุขกับการรับเงิน เพราะฉันเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม และฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน เพราะฉันยิ่งให้เงินมากเท่าไหร่ เงินก็ยิ่งกลับมาหาฉันมากมายหลายเท่า ขอบคุณพลังงานในตัวฉัน ที่ทำให้ฉันมีช่องทางดึงดูดเงินมากมายมหาศาล ฉันมีความสุขกับเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันมีพลังงานในตัวฉันมากยิ่งขึ้น ยิ่งฉันมีเงิน ฉันยิ่งมีความสุข ฉันขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ใช้มาตลอด ฉันเป็นผู้ที่จัดการบริหารเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันคู่ควรแล้วกับเงินจำนวนมากมาย ฉันร่ำรวยแล้ว ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ใช้ตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันมีวาจาประกาศสิทธิ์ที่ดึงดูดเงินตลอดเวลา ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินอย่างทรงพลังมากๆ เงินไหลมาหาฉันทุกๆวัน เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์กับทุกๆที่ การมีเงินคือเรื่องที่ดีที่สุดของชีวิตของฉัน ฉันให้คุณค่ากับเงินทุกบาท ฉันเปิดรับพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันใช้เงินอย่างรู้คุณค่า ฉันโชคดีที่มีเงิน ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป ฉันได้รับกลับคืนมาร้อยเท่าพันเท่า ฉันมีรายได้มากมาย ขอบคุณที่ฉันได้ให้คุณค่าแก่ตัวเองและผู้คน ฉันโชคดีที่มีอิสรภาพทางการเงิน ฉันโชคดีที่จักรวาลเห็นฉันคู่ควรที่สุดแล้วกับเงินจำนวนมากมาย ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว คุณเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณที่เงินมีอยู่ในบัญชีของฉันเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวยของฉัน ที่จักรวาลจัดสรรมาให้ เพราะฉันคู่ควรแล้วที่จะได้รับ เพราะฉันทำสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณที่ฉันมีความสุขกับทุกๆวันกับโลกใบนี้ ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ฉันเป็นคนที่โชคดีทางการเงินมากที่สุด ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันดึงดูดเงิน ฉันมีพลังไร้ขีดจำกัดในการหาเงิน เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างสบายๆ ฉันเปิดรับ ฉันเปิดรับ ช่องทางการเงินของฉัน ทุกช่องทาง ฉันเปิดรับทุกโอกาสที่สร้างเงินมากมายให้กับชีวิตของฉัน ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันคู่ควรแล้วกับเงินจำนวนมากมาย เงินทองเข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันโชคดีทุกวัน ได้รับเงินทุกวัน ฉันโชคดีที่สุดที่ลูกค้าและผู้คนมากมายชอบสินค้าและบริการของฉัน ฉันหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ฉันทำอะไรประสบความสำเร็จ และมีรายได้เข้ามามากมาย ฉันมีพลังจิตแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย เงินหลายล้านปรากฏในบัญชีฉันแล้ว วาจาของฉันประกาศสิทธิ์ พูดสิ่งใด ลูกค้าเชื่อมั่น ไว้วางใจ และนำเงินมาให้กับฉันอย่างรวดเร็วและง่ายดาย ฉันได้รับเงินเข้าบัญชีมากมายอย่างง่ายดาย เงินหลายล้านจงมาหาฉัน ฉันเปิดรับ ฉันเปิดรับ ฉันมีความสุขกับการรับเงินจำนวนมากมาย ฉันคู่ควรกับเงิน ฉันเป็นผู้จัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันใช้เงินอย่างชาญฉลาด ฉันออมเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ และเมื่อฉันจ่ายเงินออกไปมากเท่าไหร่ เงินมากมายก็จะกลับเข้ามาหาฉันร้อยเท่า พันเท่า ฉันเปิดรับความอุดมสมบูรณ์แห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันรับเงินทองเข้ามาหาฉันแล้วด้วยความเต็มใจ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ลูกค้านำเงินมาให้กับฉันทุกวัน เงินทุกบาททุกสกุลหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉันแล้ว ฉันคือพลังแห่งความร่ำรวย ธุรกิจการงานของฉันมั่งคั่งร่ำรวยมหาศาล โอกาสทางการเงินของฉันผ่านเข้ามาเรื่อยๆ ทุกวัน ฉันเปิดรับความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว เงินเข้ามาหาฉันแล้ว เงินหลายล้านเข้ามาหาฉันแล้ว ฉันโชคดีทางการเงิน ฉันอัจฉริยะ ฉันมีรายได้จากทุกช่องทางและทุกโอกาสที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของฉัน ความมั่งคั่งร่ำรวยทำให้ชีวิตของฉันมีความสุข ฉันเปิดรับด้วยความเต็มใจ ด้วยความปิติยินดี ฉันคู่ควรที่สุดกับเงินจำนวนมากมาย ฉันรับเงินเข้ามาในบัญชีของฉันตลอดเวลา ความมั่งคั่งร่ำรวยจงปรากฏขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่ได้รับโอกาสที่สร้างรายได้ให้กับฉันมากมาย ฉันดึงดูดเงิน เงินทุกบาทที่ทำให้ชีวิตของฉันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เงินมีความสุขเมื่ออยู่กับฉัน เพราะฉันเห็นคุณค่าของเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณเงินที่เข้าบัญชีของฉันตลอดเวลา ฉันโชคดีที่มีโอกาสได้รับเงินจากหลายช่องทาง ทุกช่องทางของฉันนำมาซึ่งเงินจำนวนมากมาย ทุกสกุล ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ดูแลพ่อแม่ของฉัน ลูกของฉัน ครอบครัวของฉัน และคนที่ฉันรัก ตลอดจนผู้คนมากมาย เงินเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันดึงดูดเงินมามากมาย เงินดึงดูดฉันตลอดเวลา ฉันรักเงินของฉันที่ทำให้ฉันมีความสุข ฉันรักเงิน ฉันยิ่งโฟกัสเงินมากเท่าไหร่ เงินก็ยิ่งปรากฏในบัญชีของฉันมากขึ้น มากขึ้น ฉันขอบคุณเงินทุกครั้ง เงินก็เพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันมีความสุขกับการรับเงิน เพราะฉันเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม และฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน เพราะฉันยิ่งให้เงินมากเท่าไหร่ เงินก็ยิ่งกลับมาหาฉันมากมายหลายเท่า ขอบคุณพลังงานในตัวฉัน ที่ทำให้ฉันมีช่องทางดึงดูดเงินมากมายมหาศาล ฉันมีความสุขกับเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันมีพลังงานในตัวฉันมากยิ่งขึ้น ยิ่งฉันมีเงิน ฉันยิ่งมีความสุข ฉันขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ใช้มาตลอด ฉันเป็นผู้ที่จัดการบริหารเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันคู่ควรแล้วกับเงินจำนวนมากมาย ฉันร่ำรวยแล้ว ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ใช้ตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันมีวาจาประกาศสิทธิ์ที่ดึงดูดเงินตลอดเวลา ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินอย่างทรงพลังมากๆ เงินไหลมาหาฉันทุกๆวัน เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์กับทุกๆที่ การมีเงินคือเรื่องที่ดีที่สุดของชีวิตของฉัน ฉันให้คุณค่ากับเงินทุกบาท ฉันเปิดรับพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันใช้เงินอย่างรู้คุณค่า ฉันโชคดีที่มีเงิน ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป ฉันได้รับกลับคืนมาร้อยเท่าพันเท่า ฉันมีรายได้มากมาย ขอบคุณที่ฉันได้ให้คุณค่าแก่ตัวเองและผู้คน ฉันโชคดีที่มีอิสรภาพทางการเงิน ฉันโชคดีที่จักรวาลเห็นฉันคู่ควรที่สุดแล้วกับเงินจำนวนมากมาย ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว คุณเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณที่เงินมีอยู่ในบัญชีของฉันเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวยของฉัน ที่จักรวาลจัดสรรมาให้ เพราะฉันคู่ควรแล้วที่จะได้รับ เพราะฉันทำสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณที่ฉันมีความสุขกับทุกๆวันกับโลกใบนี้ ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ฉันเป็นคนที่โชคดีทางการเงินมากที่สุด ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันดึงดูดเงิน ฉันมีพลังไร้ขีดจำกัดในการหาเงิน เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างสบายๆ ฉันเปิดรับ ฉันเปิดรับ ช่องทางการเงินของฉัน ทุกช่องทาง ฉันเปิดรับทุกโอกาสที่สร้างเงินมากมายให้กับชีวิตของฉัน ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันคู่ควรแล้วกับเงินจำนวนมากมาย เงินทองเข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันโชคดีทุกวัน ได้รับเงินทุกวัน ฉันโชคดีที่สุดที่ลูกค้าและผู้คนมากมายชอบสินค้าและบริการของฉัน ฉันหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ฉันทำอะไรประสบความสำเร็จ และมีรายได้เข้ามามากมาย ฉันมีพลังจิตแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย เงินหลายล้านปรากฏในบัญชีฉันแล้ว วาจาของฉันประกาศสิทธิ์ พูดสิ่งใด ลูกค้าเชื่อมั่น ไว้วางใจ และนำเงินมาให้กับฉันอย่างรวดเร็วและง่ายดาย ฉันได้รับเงินเข้าบัญชีมากมายอย่างง่ายดาย เงินหลายล้านจงมาหาฉัน ฉันเปิดรับ ฉันเปิดรับ ฉันมีความสุขกับการรับเงินจำนวนมากมาย ฉันคู่ควรกับเงิน ฉันเป็นผู้จัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันใช้เงินอย่างชาญฉลาด ฉันออมเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ และเมื่อฉันจ่ายเงินออกไปมากเท่าไหร่ เงินมากมายก็จะกลับเข้ามาหาฉันร้อยเท่า พันเท่า ฉันเปิดรับความอุดมสมบูรณ์แห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันรับเงินทองเข้ามาหาฉันแล้วด้วยความเต็มใจ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ลูกค้านำเงินมาให้กับฉันทุกวัน เงินทุกบาททุกสกุลหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉันแล้ว ฉันคือพลังแห่งความร่ำรวย ธุรกิจการงานของฉันมั่งคั่งร่ำรวยมหาศาล โอกาสทางการเงินของฉันผ่านเข้ามาเรื่อยๆทุกวัน ฉันเปิดรับความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว เงินเข้ามาหาฉันแล้ว เงินหลายล้านเข้ามาหาฉันแล้ว ฉันโชคดีทางการเงิน ฉันอัจฉริยะ ฉันมีรายได้จากทุกช่องทาง และทุกโอกาสที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของฉัน ความมั่งคั่งร่ำรวยทำให้ชีวิตของฉันมีความสุข ฉันเปิดรับด้วยความเต็มใจ ด้วยความปิติยินดี ฉันคู่ควรที่สุดกับเงินจำนวนมากมาย ฉันรับเงินเข้ามาในบัญชีของฉันตลอดเวลา ความมั่งคั่งร่ำรวยจงปรากฏขึ้นกับชีวิตของฉัน ขอบคุณ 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 ครูนกยูงสั่งจิต พิชิตเป้าหมายสวัสดีค่ะ